สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะมาเล่าเหตุการณ์ วันนี้ก็จะไปโรงเรียนตามปกตินะครับ วันนี้ก็แต่งเป็นชุดนักเรียนนะครับ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาเสื้อกันหนาวไปด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ ก็เลยต้องใส่ไปนะครับ นี่ครับ เสื้อกันหนาวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีชมพูนะครับ นี่ ข้างหลังก็มีนะครับ สีชมพูนะครับ วันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ ตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กินข้าวนะครับ แล้วก็แต่งตัวเตรียมหนังสือเพื่อที่จะไปเรียนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอรถเพื่อที่จะให้รถมารับนะครับ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเก็บไว้ดูตอนโตแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับอ่าตอนนี้ก็ได้ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะไปโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็มีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ อ่าคาบแรกก็จะเป็นสังคมศึกษา คาบสองก็จะเป็นวิทยาการคำนวณ คาบสามก็เป็นคณิต แล้วก็ค่อยพักเที่ยง แล้วก็ค่อยเรียนในช่วงบ่ายนะครับ ส่วน ช่วงบ่ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังในตอนเย็นนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาถ่ายแบบนี้ทุกๆวันนะครับ เพื่อทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ